สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาจริยธรรมสำหรับนักพัฒนาชุมชน วิดีโอนี้จะกล่าวถึงการทำเฟรนช์ฟรายไส้กรอกแดง สำหรับอุปกรณ์วัตถุดิบการทำเฟรนช์ฟรายไส้กรอกแดง ก็จะมีไส้กรอกแดงแล้วแต่ยี่ห้อที่ชอบนะคะ น้ำมัน เขียงและมีด กระทะตะหลิว แกะพลาสติกออกจากไส้กรอกแดง จากนั้นก็หั่นเป็นสี่ชิ้นตามแนวตั้งหรือแล้วแต่ตามความต้องการได้เลยค่ะ แล้วนำมาหั่นครึ่ง และนี่ก็จะเป็นไส้กรอกแดงที่เราหั่นทั้งหมด ต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนการทอดนะคะ เปิดไฟกลางใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนจากนั้นก็ใส่ไส้กรอกแดงลงไป พอสุกก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ นี่ก็คือไส้กรอกแดงที่เราทอดค่ะ และต่อไปนะคะเราก็จะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดเพื่อกินกับไส้กรอกแดงค่ะ ค่ะก็จะมีครกสาก น้ำปลา เกลือ น้ำตาล พริก มะนาว กระเทียม ใส่พริกลงไปค่ะ แล้วก็ตำพอละเอียด ใส่กระเทียมลงไป ตำให้ละเอียด ใส่น้ำตาลลงไป ตามด้วยเกลือเล็กน้อย ใส่น้ำปลาลงไป บีบมะนาวลงไป สามารถปรุงรสชาติได้ตามชอบเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มที่เราทำเมื่อสักครู่ค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเฟรนช์ฟรายไส้กรอกแดงกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ความรู้สึกที่ได้ทำโครงการนี้นะคะ ก็รู้สึกดีใจและตั้งใจที่ได้ทำวิดีโอนี้ขึ้นมาเพื่อมอบความรู้ให้แก่ทุกคนที่เข้ามาชมและสนใจวิดีโอของเรา ผิดพลาดประการใดขออภัยทุกคนด้วยนะคะ การทำเฟรนช์ฟรายไส้กรอกแดงนั้นมีต้นทุนในการทำที่ไม่เยอะ และวัตถุดิบหาง่ายได้ตามท้องตลาดทั่วๆไป เฟรนช์ฟรายไส้กรอกแดงสามารถรับประทานแบบทานเล่นเป็นอาหารว่าง หรือรับประทานแบบกับข้าวก็ได้ และยังสามารถนำไปประกอบอาชีพเพื่อเสริมสร้างรายได้ได้อีกด้วย สำหรับโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชนเป็นกิจกรรมที่ดี สามารถนำความรู้ที่ได้เพื่อไปต่อยอด ขอบคุณค่ะ